โอ้
เชื่อฉันได้เลยน่ะ วิญญาณตัวเนี้ยรักฉันที่สุดและเกลียดฉันที่สุดละ อืม อย่างน้อยไอ้ตัวนี้มันก็รักฉันน่ะ ไม่เหมือนตัวอื่นน่ะ ตัวอื่นเกลียดอย่างเดียวเลยน่ะ นายนั่งใหม่ได้หรือเปล่าน่ะ รู้ไหมฉันโกรธอะไรนายนะ นายทำอะไรนายไม่ดูตัวเองเลยน่ะ แล้วรู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่านายแบกรับอะไรแบบนี้น่ะ นายต้องแบกรับความคาดหวังจากคนอื่นด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ อ่าขอโทษขอโทษ
นายต้อง
ก็มันไม่มีอะไรจะเสียเลย อ้อย อ้อย อืม แล้วไอ้ ขอโทษ เอ้ย ไม่โกรธฉันนะฉันขอโทษ
ฉันโกรธฉันโกรธมากๆ
ครับครับไม่ทำให้เป็นห่วงนะครับ
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นนายไม่ไหวขึ้นมา นายจะทำยังไง
ถ้าไม่ไหวก็แค่พูดว่าไม่ไหว ฉันไม่ได้พูดเพราะงั้นฉันเลยไหวไง
แต่ภาพเจียนตายแบบนั้นน่ะนะ
อ่า อย่างน้อยก็ได้เข้าใจความรู้สึกของเธอมา นิดนึงแล้วมั้ง
นายไม่เข้าใจหรอก
ใช่ฉันไม่เข้าใจ มันอาจจะเป็นความเจ็บปวดหนึ่งส่วนล้านล้านล้านที่เธอเคยโดนมา
ตอนแรกที่
ฉันพูดถูกไหมล่ะ
ตอนแรกที่ฉันโดนเลือกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ออกไป
ทำไมล่ะ
ฉันไม่ใช่คนฉันไม่ใช่บาปที่ฉันเป็นความหวัง ฉันคือความหวัง ฉันไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกับ
น้อยได้ความแตกต่างก็ถือเป็นเรื่องดีแล้วมั้ง
จริง
ฉันขอโทษ
ๆ ไม่
หืม
ฉันโกรธนายมากๆ ทั้งๆที่ นายเองก็ ยังมีความต้องการอยู่แท้ๆ แต่นายเลือกเส้นทางที่
จ้ะ ขอโทษ ก็มันไม่มีใครอาสาอีกอย่าง ลองสักหน่อยก็ไม่เสียหายนี่ แต่มันดัน
คิดว่าเพราะอะไรอ่ะ เพราะแต่ละคนที่ออกไปตรงนั้นน่ะมันถูกเลือกอยู่แล้วยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดว่าจาเร็ตมันมีซาตานอยู่ในตัวคิดว่าจาเร็ตมันจะไม่ได้เหรอ
ก็จริง
ตรงนั้นคนที่ถูกคาดหวังที่ จะควรจะออกไปจริงๆคือฉันด้วยซ้ำ แต่ฉันคือความหวัง ฉันควรจะตรงข้ามกับ พวกเกลียดค้านน่ะ
ก็ นั่นสินะ ไม่รู้สิ ในหัวฉันตอนนั้นคงเป็นเพราะว่า ไม่อยากให้เธอถูกเลือกมั้ง อย่างน้อยใครก็ได้ที่ไม่ใช่เธอ
สุดท้ายวันหนึ่งฉันก็ต้องเป็นความหวังของทุกคน เหมือนกับตอนนั้นที่ต้องไปสู้กับเปียโก
ใช่ฉันรู้
วันหนึ่งฉันอาจจะต้องตายแทน ด้วยซ้ำน่ะ
อืม ถ้าเธอจะตายก็ ฉันก็ คงจะไม่อยู่บนโลกนี้ตามเธอแล้วมั้ง
นายรับพรไปแล้วยังไงนายก็ต้องอยู่
อืม ถึงแม้ตอนสุดท้ายจะรู้ว่า มันก็แค่การแกล้งของพวกรุ่น ใหญ่กับอาจารย์แหละนะ เอ้ย
แต่อย่าลืมสิ การที่นายรับพร นายคือความหวังของทุกคน
ใช่ ฉันรู้ ก็ แต่สักวันพรนี้มันก็คงจะหายไปแล้วมั้ง เพราะมันก็เป็นแค่พรเลียนแบบ
ไม่รู้หรอก ฉันเองก็คงจะไม่ได้รับเลือกแบบพวกนายหรอกนะ ถึงฉัน จะเป็นความหวังที่ตรงข้ามกับโดโรเรสที่เป็นความสิ้นหวัง แต่ว่า ตัวฉันเองก็ ไม่ได้เหมาะกับการที่จะได้รับพร
อืม เดี๋ยวสักวันเธอคงได้พรของ ทั้งเจ็ดตนแถวนี้แล้วนะ แต่ฉันก็ <coughs> ดีใจที่อย่างน้อย ก็ได้ทำประโยชน์อะไรให้เธอบ้าง ไม่ได้เหมือนตอนนั้น ที่ ฉันเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ดูเหมือนจะช่วยเธอด้วยซ้ำ ทั้งที่จริงๆแล้ว ฉันรอโอกาสอยู่ตลอด ฉัน ไม่รู้ว่าเธอสังเกตไหมแต่ว่า ฉันเป็นคนแรกเลยนะ ที่อยากจะให้เธอกลับมามากที่สุด แต่มันจะเป็นแผนอะไรโง่ๆ แต่ฉันก็เชื่อว่ามิลายังอยู่ในนั้น
ความหวังหนึ่งเดียวในหมู่ความสิ้นหวัง มันใช่ มันเป็นแสงริบหรี่ที่อาจจะมองเห็นแต่ ตัวอย่าลืมสิว่าตัวฉันน่ะ ต้องคอยให้ความหวังกับคนหมู่มาก ถ้าเกิดว่าตอนนั้นฉันยังไม่มีความหวัง นายก็รู้ว่าฉันก็กลับมาไม่ได้เหมือนกัน แล้วตอนนั้นฉันยังโกรธนายที่นายเอาเลือดฉันไปอยู่ด้วย
ไม่นะฉัน คงเป็นความรักที่ฉันให้ ผิดๆแล้วมั้ง
ถึงฉันจะ ไม่ได้ทำให้เลือดนั้นเป็นอันตรายต่อนายก็ตาม
ตอนนี้ก็ได้คืนแล้ว แล้วก็ อยู่ใกล้จังเลยนะ <laughs>
ฉันอยู่มุมห้อง ถ้านายอยากให้ห่างนายก็ขยับเองสิ
ไม่ละ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีโอกาสได้ อยู่กับเธอแบบนี้อีกไหม ถึงเธอจะไม่รับรักฉันถึง จะยอมตกลงกับเขาเรา ก็ ฉันก็ถือว่าฉันได้ทำมันแล้ว
ฉันไม่รู้
ฉันได้บอกความรู้สึกจริงๆกับเธอแล้ว
ตอนนี้ฉัน ไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมกับคอรัลแล้วล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า เขาเปลี่ยนไปละมั้ง
ฉันนั้นไม่รู้เลยซ้ำ คิดแต่จะไปจะไป พยายามจะช่วยเธอแบบผิดวิธีมา หลายครั้ง ส่วนฉันก็ พยายามที่จะ ช่วยเธอมากๆถึงขั้นต้อง ยอมไปเป็น หมาของพี่สาวเธอไหมนะพูดงี้ดีกว่า พยายามหาจังหวะมาตลอด สุดท้าย ก็ได้ความหวังของทุกคนเลย
ฉันเองก็ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคอรัลรักฉันจริงๆไหม คำพูดที่คอรัลให้ฉันมาฉันไม่ รู้สึกถึงมันเลยนะ
เธอจะเลือกใครฉันก็ไม่ว่าหรอก เรื่องความรู้สึกของเจ้านั่น ฉันไม่ใช่เจ้านั่นฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันรู้แค่ตัวฉัน ฉันรักเธอมากๆรักจนไม่อยากให้หายไป ก็เลยทำแบบผิดๆมันก่อนหน้านี้ไง
แต่สุดท้ายวันหนึ่งฉันอาจจะต้องเป็นคนที่หายไปก็ได้
ถ้าวันหนึ่งเธอหายไป <coughs> ฉันก็คง นอนตรอมใจตายละมั้ง
ไม่รู้สิ
มันก็จะมีจำพวกที่ว่าความรักระหว่างปีศาจกับเทพมันไม่มีวันหรอก อืม ดูเวลาทาเลสดูอาเลสเป็นตัวอย่างแล้วกัน นะ
อาเลสมันไม่ใช่อาเลส มันไม่ใช่ลูกระหว่างปีศาจกับเทพด้วยซ้ำ มีมิกมันไม่ใช่ มันมีมิกมัน
เออ ผสมเทียมไหมนะมันเรียกว่าอย่างนี้ไหม
<laughs> นายมันบ้า
อ่า จะไปไหนครับตัวเล็ก หึ
นี่
อ๋อ
ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า โอ้ยเจ็บ ระวัง ไปหาที่เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า
เออ
มันยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย ทำไมนายมายืนตรงนี้อ่ะไม่เข้าหอเหรอ
ฉันนอนในหอไปนานแล้ว
อ๋อเดี๋ยวฉันไปหาที่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ทำไมอะในห้องไม่ปลอดภัยได้ไง
เออฉันนอนกับนีโอน่ะ
อ๋อ
ฉันคงไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าต่อหน้านีโอหรอก
ไม่เป็นไรห้องฉันก็ได้นี่
ห้องนายอยู่ไหนนะ
อยู่ชั้นสองเนี่ย
อ๋อโอเคนะ ฉันหวังว่าฉันจะไม่เข้าห้องผิด เหมือนกับตอนที่ใส่ผ้าปิดตานะ
โอ้ ฉันว่าไม่หรอกนะ
โอเคห้องนี้
แฟนเก่าใครมาเห่าหน้าบ้านกว่า
ครับ
ไอ้เหี้ย
อยู่
จะออกไปเห่าได้ไหม
ใจเย็นๆนะบอส
เอออะไรอะ
นายอย่าเพิ่งไปเห่ากับแฟนเก่าใครน่ะ
อืมเข้าใจแล้วแหละ
ฉันมีคำถามน่ะ
ไม่ง่ายเลย
ไอ้นี่มันโลกมนุษย์จริงหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอะ
นายดู เองแล้วกัน
เออ
ขอบคุณนะ
ไม่เห่าใครเห่านะบ้านกูไอ้เหี้ย
เอาเป็นว่าก็ฝันดีนะคะทุกคน
เก็บกดมานานละ
Good night and goodbye see you again เจอกันวันใหม่ขอบคุณค่ะ
เก็บกดมานานละ